จากงานการพูดคุยครั้งที่ผ่านไปแล้วนะครับ ระหว่างนักเขียนไทยกับนักเขียนจีนนะครับ ท่านก็มีความเห็นในเรื่องของความท้าทายว่า ในเรื่องของ AI แล้วรวมถึงของโซเชียลมีเดียที่รวดเร็วในปัจจุบัน ก็ทำให้นักเขียนเนี่ยต้องมีการแข่งขันกับเทคโนโลยี โดยเฉพาะเรื่องของ AI แต่ว่าทางทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มองว่า AI ในขณะนี้ยังไม่สามารถทดแทนอารมณ์และความรู้สึกของนักเขียนมนุษย์ได้นะครับ อย่างไรก็ตาม AI ก็ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือในการหาข้อมูล เพื่อที่มนุษย์จะได้เขียนหนังสือได้ง่ายขึ้น แล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็เป็นความท้าทายในโลกยุคปัจจุบัน
จีนเนี่ย โดยเฉพาะนักเขียนที่เขาพูดถึงเนี่ยมันจะเป็น AI เป็นส่วนหนึ่งที่เขาช่วย แต่ว่า AI ไม่สามารถถ่ายทอดชีวิตถ่ายทอดความรู้สึกในใจออกมาได้นะในปัจจุบันนะครับ คืออนาคตเนี่ยคือเขาก็พูดถึงว่าถ้าสมมติว่า AI พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยคือเขาก็ไม่แน่ใจสมมติว่า อนาคตมันจะยังไง แต่ว่าเขามองว่าคือมันก็คงจะต้องอนาคตยาวไกลคือณปัจจุบันเนี่ยคือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยคือมาเป็นช่วยเหลือ งานของเรามากกว่า
คนไทยนะครับ โดยเฉพาะวงการหนังสือไทยเนี่ยมีการแปลวรรณกรรมจีนหรือหนังสือจีนที่เป็นหนังสือร่วมสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยุคโบราณ ยุคสามก๊กจนถึงยุคปัจจุบันนิยายทันสมัยนิยายรักมาจำนวนมากนะครับ แต่ว่ายังเป็นเรื่องที่ยังท้าทายอยู่ว่า สำหรับหนังสือไทยเนี่ยจะแปลส่งกลับไปให้คนจีนได้อ่านได้เข้าใจได้รู้จักถึงความเป็นคนไทยได้อย่างไรนะครับ แต่ว่าเราก็มีหัวหอกก็คือว่าหนังสือที่ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ หรือว่าเป็นละครซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉลาดเกมโกง หรือซีรีส์อย่างเรื่องอนาคตที่อยู่ใน Netflix ก็ตามนะครับ คนจีนก็ชอบมากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปเผยแพร่ในตลาดจีนเนี่ยอาจจะต้องมีการดัดแปลงเป็นสื่ออื่น เป็นแนวหน้าเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยหนังสือไทยจะถูกแปลเป็นภาษาจีนให้คนจีนได้อ่านได้เรียนรู้แล้วก็ได้ให้ความสนใจและรับรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยมากขึ้น คิดว่าความสัมพันธ์ไทยจีนที่มีมายาวนานนะครับ ไม่ใช่แค่เพียง 50 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตแต่เรามีความสัมพันธ์ในด้านวัฒนธรรม รวมถึงการอพยพย้ายถิ่นระหว่างคนจีนที่มาอยู่เมืองไทย คนไทยส่วนมากมีเชื้อสายจีนนะครับ เพราะฉะนั้นความเข้าใจในวัฒนธรรมเนี่ยเรามีไทยจีนเรามีสูงมากอยู่แล้วนะครับลำดับของต่อไปของการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะด้านวรรณกรรมไทยไปสู่เมืองจีนเนี่ยอันดับแรกเลยเราต้องหา ตัวเชื่อมต่อหรือตัวกลางคือการแปลภาษานะครับจากไทยเป็นจีนให้กว้างขวางมากขึ้น การแปลวรรณกรรมไทยเป็นภาษาจีน หรือว่าวรรณกรรมจีนเป็นภาษาไทย จะช่วยให้มีความเข้าใจมากขึ้น แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับวรรณกรรมจีนแปลไทยมีเยอะมาก แต่วรรณกรรมไทยแปลจีนยังมีไม่เท่าไหร่ ผมก็หวังว่าทางสมาคมนักเขียนแห่งประเทศจีน หรือแม้แต่ บริษัทที่ทำหน้าที่ในเรื่องของจัดพิมพ์หนังสือนะครับ ในภาษาจีนเนี่ยจะมาพูดคุยกับทางสำนักพิมพ์และทางนักเขียนไทยมากขึ้น เพื่อแปลผลงานแล้วก็ดัดแปลงผลงานของทางนักเขียนไทยของวรรณกรรมไทยให้ไปอยู่ในเมืองจีนนะครับ ให้คนจีนได้รับรู้รับทราบและเข้าใจมากขึ้น